ของมุสลิมเรานะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวไว้ในหะดีษนะฮะบอกว่า อุมรอน บัยตุลมักดิสนะครับจะมีการสร้างบัยตุลมักดิสเกิดขึ้นก็คือเยรูซาเล็มนะครับหลังจากนั้นคอรอบยัสริบเมืองบาดีนะห์ก็จะเสื่อมโทรมเสื่อมถอยหลังจากนั้นก็คูรูชมัลฮามะห์ สงครามใหญ่ก็จะเกิดขึ้น ตอนนี้บาดีนะห์เริ่มเสื่อมยัง เริ่มเสื่อมไปเรื่อยๆแล้ว พี่น้องสังเกตดูนะฮะผู้รู้เสียชีวิตมีใครแทนไหม ไม่มีคนแทน การปกครองไงพอมันเริ่มเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปศาสนาก็เริ่มถูกทิ้งไปเรื่อยๆนี่เรื่องปกติของทุกที่ ท่านนบีมุสลิมบอกว่า หลังจากมะดีนะห์เสื่อมถอยแล้วมัลฮามะห์ก็จะเกิดขึ้นสงครามใหญ่พอสงครามใหญ่เกิดขึ้นก็จะเกิดพิชิต คอนสแตนติโนเปิล ตอนนี้คอนสแตนติโนเปิลอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศตุรกีแสดงว่าตุรกีจะต้องถูกยึดอีกครั้งหนึ่ง หนีไม่พ้นแน่นอน ยึดตอนไหนไม่รู้แต่ถูกยึดแน่นอนนะครับเสร็จแล้วก็เป็นไงนะฮะหลังจากนั้นดัจจาลก็จะมา ในหะดีษ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวไว้เกี่ยวกับเรื่องของ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับอิหม่ามมะฮดีเนี่ยจะออกมาก่อนว่าพออิหม่ามมะฮดีมาเนี่ยนะครับอิหม่ามมะฮดีก็จะมาเป็นผู้นำนะครับซึ่งเหตุการณ์หลักๆในสมัยของอิหม่ามมะฮดีก็คือว่าอิหม่ามมะฮดีน่ะจะไม่เป็นที่รู้จักแต่ อยู่ๆในหนึ่งคืนน่ะอัลเลาะห์ทรงเปลี่ยนอิหม่ามมะฮดีกลายเป็น คนที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดนะอันนี้มีการคีรับกันผมไม่พูดถึงละ แล้วก็กลายเป็นผู้นำนะท่านก็จะไปตอนแรกจะถูกปฏิเสธแล้วก็จะมีกองทัพหนึ่งยกมาเพื่อจะทำลายล้างอิหม่ามมะฮดีแต่กองทัพนั้นจะถูกสูบหมดเลย ที่ใกล้ๆมักกะฮ์ในหะดีษนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มุสลิมเราจะทำการพันธสัญญา กับคนกลุ่มหนึ่งนะครับต่อสู้กับศัตรูอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งในหะดีษบอกว่าท่านทั้งหลายนะจะทำการทำสนธิสัญญาตกลงร่วมมือกันในการร่วมสงครามกันกับชาวโรม ชาวโรมก็คือพวกฝรั่งทั้งหลายเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็พวกท่านก็จะทำสงครามกับศัตรูอีกกลุ่มหนึ่ง แสดงว่า อันนี้เป็นเรื่องของมุสลิมแล้วนะเรื่องจริงเป็นวะฮีแล้วเพราะฉะนั้น ไม่มีปาเลสไตน์ไม่มียิวปกครองไม่มีสงครามอ่าวไม่ต้องไปรวมก่อการร้ายไม่มีสักอย่างนบีบอกมาเลยครับแรกๆที่จะเกิดขึ้นก็คือพวกท่านจะไปทำพันธสัญญา ร่วมมือกับชาวยุโรปชาวโรมันชาวฝรั่ง เห็นไหมฮะร่วมมาก็คือเราไม่ได้ก่อการร้ายเราไปร่วมมือ เสร็จแล้วต่อสู้กับศัตรูอีกกลุ่มหนึ่งคราวนี้ศัตรูอีกกลุ่มหนึ่งคือใครล่ะ ก็ไปคิดกันเองแล้วกัน บางคนก็บอกว่าเป็น จีน รัสเซียแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าซาอุดิอาระเบียจะไปรวมกับจีนกับรัสเซียมากกว่าใช่ไหมเห็นไหมมันก็เลยเขาเรียกว่ามันพลิกได้ ท้ายที่สุดแล้วยังไงมันก็ต้องมาที่หะดีษนบีไงดูจากหะดีษบทนี้เนี่ยทำให้เข้าใจว่าต่อไปแล้วอเมริกาและยุโรปนั้นจะต้องถดถอยแน่นอน แสดงว่าจะมีมหาอำนาจใหม่เกิดขึ้นที่มีอำนาจเหนือกว่าอเมริกาและยุโรป เป็นไปได้ไหมตอนนี้ จีนตอนนี้คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดก็ประเทศจีน รถไฟฟ้าตอนนี้นำหน้าฝรั่งไปเป็น10 ปีแล้วนะฮะตามไม่ทันแล้วนะเพราะฉะนั้นท่านนบีมุสลิมบอกไว้แล้วว่าจะต้องเกิดสงครามโดยที่เราไปร่วมมือกับฝรั่ง ส่วนฝรั่งตอนนั้นเนี่ยนบีใช้คำว่าโรม แปลไปได้หลายอย่างหนึ่งก็คือ ตุรกีต้องถูกยึด และก็กลายเป็นประเทศของฝรั่ง ตั้งอาณาจักรขึ้นมาหรือโรมันตรงนี้จะหมายถึงยุโรป ซึ่งเป็นไปได้สูงแต่อเมริกาผมว่าน่าจะไม่ใช่ เพราะอเมริกาตอนนี้กำลังจะล่มสลายแล้ว หลังจากที่มีสงครามนั้นเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วมุสลิมชนะ โรมันชนะเหตุการณ์เกิดขึ้นในฮะดีษซอฮีฮ์บทหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรนะครับลาตะกูมุสซาอะตุฮัตตายันซิลูอัรรูมุบิลอามาก เอาบิดาบิก วันกิยามะห์จะไม่เกิดขึ้นจนกว่าว่าชาวโรมันนั้นจะไปลงไปตั้งทัพที่อามาร์กหรือที่ดาบิก สองที่นี้ อามาร์กคือเมืองที่อยู่ในเขตตุรกีใกล้ๆอันตอกียะห์จะมีทะเลสาบอยู่เรียกว่าทะเลสาบอัลอัมกนะครับ อันนี้อยู่ที่อามาร์กนะเป็นเมืองที่สวยนะฮะใช้ได้เลยทีเดียวนะแถบอันตอกียะห์ทางตอนใต้ของตุรกีส่วนเมืองดาบิกนะครับก็อยู่ที่อเลปโปหรือเมืองฮาลับนะครับซึ่งอยู่ติดกับชายแดนตุรกีประมาณ15 กิโลนะฮะนี่ดาบิก นะดาบิกสองที่นี้คือจุดที่สงครามใหญ่จะเกิดขึ้น ตรงนี้นะครับแถบเนี้ยจะมีกองทัพของยุโรปมาตั้งกองทัพเพื่อทำสงครามครั้งสุดท้ายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าให้ฟังต่อไหมนะครับฟะยัครุจุอิลัยฮิมจัยชุนมินันมะดีนะห์จะมีกองทัพมุสลิมมาจากเมืองมะดีนะห์มะดีนะห์ตรงนี้หมายถึงเมืองอะไรครับหมายถึงเมืองฮาลับอเลปโปนั่นแหละเมืองแถบนั้นอาจจะมีมุสลิมแสดงว่ามุสลิมในตอนนั้นในหะดีษซอฮีฮ์บทหนึ่งก็คือว่า ช่วงใกล้วันกิยามะห์จะไม่มีมุสลิมคนไหนเว้นแต่ว่าจะไปที่เมืองชาม ท้ายที่สุดมุสลิม ไม่มีมุสลิมคนไหนเว้นแต่ว่าจะต้องไปที่ซีเรียตรงนั้นนะครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มินคิยาริอะฮลิลอาร์ฎิเยามัยดินเป็นคนที่ดีที่สุดในแผ่นดินแล้วในตอนนั้นเป็นมุสลิมที่ดีที่สุดแล้วที่อยู่แถบซีเรียตอนนั้น ฟะอิซาตะซอฟูแล้วก็เมื่อมีการจัดทัพกันแล้วระหว่างคริสต์กับมุสลิม ทัพจัดกันหลังจากที่ชนะศัตรูเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ชาวโรมันก็บอกว่าคอลลูบัยนะนาวะบัยนัลลดีซะเบามินนา นุกอติลฮุม โอ้มุสลิมเอ๋ย จงส่ง บรรดาเฉลยทั้งหลายมาให้พวกเราเราจะฆ่าทิ้ง ตรงนี้มีการอธิบายของอุลามะในหลายทัศนะผมเอาทัศนะสำคัญเฉลยตรงนี้ก็คือ เป็น ประชาชนในสงครามที่อยู่ทางฝั่งของ คริสเตียนที่เขารับอิสลาม คือรบไปรบมาเป็นมุสลิมรบไปรบมาเป็นมุสลิมมุสลิมก็เลยเอามาอยู่กับเขา ชาวคริสต์ตอนนั้นบอกว่าพวกนี้ ทรยศหักหลังเปลี่ยนศาสนาส่งมาให้หมดเราจะฆ่าทิ้ง อันนี้เป็นตัฟซีรหนึ่งที่ว่าถือว่าโอเคมีน้ำหนักมากนะครับบางตัฟซีรก็คือว่า มีสงครามที่เกิดขึ้นและมุสลิมจับเฉลยได้เยอะ และเฉลยเนี่ยเข้ารับอิสลาม แต่ว่าพวกทางคริสต์เขาต้องการที่จะฆ่าเฉลยทั้งหมดไม่เก็บไว้แต่มุสลิมบอกว่าไม่ได้นี่พี่น้องของเราเป็นมุสลิมแล้วเราส่งให้ไม่ได้ อันนี้ก็สาเหตุหนึ่งอีกสาเหตุหนึ่งในหะดีษเนี่ย ชาวคริสต์เวลาชนะก็บอกว่าเราชนะเพราะไม้กางเขน คราวนี้มุสลิมเราก็บอกว่า ไม่เราชนะเพราะอัลเลาะห์ตะอาลา เลยทะเลาะกัน ทะเลาะกันก็มีการฆ่ากันพอการฆ่ากันก็เกิดสงครามใหญ่ขึ้นมาในหะดีษนี้ซอฮีฮ์แสดงว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นด้วยกับสาเหตุสองสาเหตุนี้ อันนี้เกิดขึ้นจริงแน่นอน 1,000,000% จะต้องเกิดขึ้นนะครับท่านนบีได้กล่าวต่อนะครับบอกว่า หลังจากนั้นมุสลิมบอกว่าฉันจะไม่ส่งพี่น้องของเราไปให้คุณฆ่าเด็ดขาด ฟยกอติลูนะฮุมนะครับไม่ส่งไปให้ฆ่า และท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าจะมีการฆ่าอย่างรุนแรงมากๆจนกระทั่งว่า ตายกันไปเนี่ยในทัพมุสลิมเนี่ยนะฮะตายกันไป2ใน3เหลือแค่1ใน3จากที่มุสลิมไม่มีแล้วนะตอนนั้นน่ะคือสงครามใหญ่น่ะตายกันไปเยอะมากแล้วเหลือไม่เยอะชาวคริสต์ก็เหลือไม่เยอะแล้ว ตายกันเยอะมากในสงครามนั้นตายจนกระทั่งว่าในบางสายรายงานบอกว่าตายจนไม่เหลือ1ใน3ที่ตายไปนั้นอัลลอฮ์จะไม่อภัยให้เลยเป็นมุนาฟิกแสดงว่าในทัพมุสลิมจะมีมุนาฟิก1ใน3เหลือเชื่อ อิหม่ามมะฮดีก็มีสงครามก็มีเข้าไปร่วมสงครามแล้วยังจะเป็นมุนาฟิกได้อีก1ใน3เป็นกาเฟรตกมุรตัดตกศาสนาอัลลอฮ์บอกว่าไม่อภัยให้เลย อีก1ใน3เป็นชะฮีดที่ดีที่สุด ตายชะฮีด1ใน3นะ เหลือแค่1ใน3ที่รอดตาย และในหะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่า มรดกไม่ได้ถูกแบ่งเพราะว่าไม่ จะเอาเงินมรดกนะไปให้กับใครเพราะว่า ในครอบครัวตระกูลหนึ่งเป็นร้อยๆน่ะเหลือแค่คนเดียว พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ชนะแล้วก็ไปพิชิตคอนสแตนติโนเปิล ก็ไปกล่าวตักบีรแล้วก็ชนะพอเสร็จเนี่ยกำลังจะเข้าไปเนี่ย มีคนเรียกตะโกนบอกว่าดัจจาลมาแล้วทำอะไรกันอยู่ กองทัพทหารนั้นเลยรีบกลับมาหาอะไร หามุสลิมซึ่งกองทัพ ตรงเนี้ยนะฮะที่กลับรีบไปก่อนเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันรู้จักพวกเขาและรู้จักพ่อพวกเขาและรู้สีม้าที่เขาจะขี่ในวันนั้นด้วยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในอีกหะดีษบทหนึ่งนะฮะ ท่านนบีบอกว่าอินนะฟุสตาตัลมุสลิมีนะเยามัลมัลฮะมะ ที่เป็นป้อมปราการ ที่เป็นจุด ที่มุสลิมจะไปตั้งป้อมอยู่ไปตั้ง ฐานทัพอยู่จุดศูนย์บัญชาการในสงครามใหญ่เนี่ยบิลกูตออยู่ที่เมืองกูตออยู่ข้างๆเมืองที่ถูกเรียกว่าดามัสกัสมินค่อยริมาดาอินิชามเป็นเมืองที่ดีที่สุดของชาม นี่คือความจริงที่จะเกิดขึ้นแน่นอน1,000,000%เพราะผู้ที่บอกเราคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะมายันติกูอานิลฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยูยูฮะนบีนั้นไม่กล่าว ด้วยกับฮาวานัฟซูแต่นบีพูดด้วยกับวะฮีสิ่งที่อัลเลาะห์ได้ประทานบอกมา